ค้าลดราคาโคตรเยอะใน Lazada
ทำอะไรอ่ะ
โหบาสตอบลูกค้าลูกค้าโคตรเยอะ
ทำไมลูกค้าเยอะอ่ะวันนี้
บาสไม่รู้หรอวันนี้เป็นวัน Electronic Expo สินค้าลดราคาโคตรเยอะใน Lazada ไม่เชื่อก็มาดูนี่ แค่เปิดในคอม
อ๋อ
07S จาก 14,900 เหลือ 13,000 ไม่เชื่อมาดูโปรโมชั่นข้างล่าง
ว้า
S9 คอม 1 31,900 เหลือ 29,000 ยังไม่รวมโปรโมชั่นอื่นๆ มาดู 07S อีก 07S นี่ 14,900 เหลือ 12,600 ไม่เชื่อ มาดูโปรโมชั่นเพิ่ม
คุ้ม <laughs> คุ้มสุด
มาดู 13,100 ใช่ไหมเมื่อกี้ เห็นไหมจ่ายจริง10,000จาก
ๆใช่เออ
14,900 จ่ายจริง10,000 โห
โอ้แบบนี้ต้องรีบแล้วครับ
โคตรคุ้มอ่ะ โห แล้วดูออเดอร์ในวันนี้
เอาแล้วแคมเปญนี้มันมีถึงวันไหนอ่ะ
วันที่2 24 มกราคมนี้
อ๋อ
ลดภาษี Easy Easy ได้ด้วยนะ 50,000 บาท
แล้วต้องไปกดรับโค้ดตรงไหนอ่ะ
รับโค้ดใช่ไหมง่ายมาก ๆ เลยแค่เข้าเพจ ULKA ใน Lazada นะ แล้วก็มันจะมีโค้ดให้เลือกเยอะแยะเลยเนี่ย
อ่า
จุกๆ อ่ะ ลดแล้วลดอีก ถ้าไม่ทันวันพรุ่งนี้ก็คือไม่รู้แล้วจะมาซื้อวันไหน เพราะว่าวันนี้ลด มากอะไรวันทัน
โอเค <laughs> มีซอง
ออเดอร์โคตรเยอะ
โอเค